รู้ไหม เครื่องมือบนโต๊ะอาหารอย่างส้อม เคยถูกผู้คนรังเกียจเป็นของปีศาจ ส้อมแบบสองง่าม เริ่มใช้มาตั้งแต่ในยุคจักรวรรดิไบเซนไทน์ ต่อมาเจ้าหญิงไบเซนไทน์ที่แต่งเข้าราชวงศ์อิตาลี ได้นำส้อมไปใช้ที่เวนิส แต่กลับถูกวิจารณ์หนัก คริสเตียนเชื่อว่าพระเจ้าให้มือมาห้านิ้ว แล้วจะใช้ง่ามสองซี่ไปทำไม ใครใช้ส้อมถูกหาว่าเป็นปีศาจ เพราะส้อมสองง่ามมันเหมือนเงาของซาตาน แต่กาลเวลาก็เปลี่ยนไป ส้อมเริ่มแพร่หลายในอิตาลี ก่อนจะค่อยๆเดินทางไปยุโรป จนถึงศตวรรษที่ สิบแปด ส้อมก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสะอาด และความมีระดับบนโต๊ะอาหาร ใครจะคิดว่าอุปกรณ์เล็กๆ บนโต๊ะอาหาร เคยถูกมองว่าเป็นของปีศาจ แต่ตอนนี้กลับเป็นสัญลักษณ์ของความมีระดับและมีรสนิยม